มีน้ำพริกด้วยนะขอน้ำพริกเขามีน้ำพริกแจกนะ
ได้แล้วจ้า
น้ำพริก เผ็ดน้อยเผ็ดมากฝาแดงเผ็ดมากฝาฝาขาวเผ็ดน้อย
ของใครอะลุง
ผสมหมูสามชั้นทอดน้ำปลาของโก
อ๋อ ซื้อราคาเท่าไหร่ครับกระปุกละเท่าไหร่
ฮะ
ถ้าซื้อกระปุกละเท่าไหร่
ต้องสั่งในออนไลน์ ฮะ น้ำพริกเผาผสมสามชั้นตอนนี้กำลังฮือฮามาก บอกเลยแล้วก็สั่งในออนไลน์ได้ แอท เจ อาร์ ห้าหกหกห้า
เออ ไม่อยู่คนละฝั่งดิ อันนี้ไปฝั่งนู้นดิ
ไม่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 
เออ
ในขณะที่รอนักแสดงอยู่ก็น้ำพริกเผาที่ผสมสามชั้นทอดน้ำปลารสชาติ
และสารกันบูด
รสชาติเหมือนยายทำให้กินตอนเด็กๆไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่ แอชูรส
ไม่ใส่ปากดีที่สุดครับ
ฮะ แอด แอด เจ อาร์ ห้าหกหกห้า
เออ
ขายหนังไม่มีขายขายภาพยนตร์ไม่มี
ฮะ
inner ดีขนาดนี้มาก่อน
กระปุกละเจ็ดสิบสามกระปุกสองร้อย
เออ
ขาส่งหกสิบบาท
ถ้าซื้อวันนี้
ก็จะได้พรุ่งนี้
ได้ปีหน้า
หรือมะรืนนี้
อ่า
ฮะ
โค้ดส่วนลด
ไม่มีเลยครับ กำลังขายดีไม่มีการลดครับ
เออ
เอายังไง
ขายดีเพราะทำไมเพราะว่าอร่อย
เพราะว่ามันอร่อยโคตรโคตร
โอ้ไม่
ครบป่ะครบยังอ่ะ
ส่งขนาดนี้ก็ยังเล่น
ลุงลงอย่าโดนไม้ไม้มันอ่อน
สามร้อย
ขอบคุณค่ะ
พี่ลุงอย่าโดนไม้ไม้มันอ่อน เผ็ดมาก
อ้าวทำไมมี
และเรายังมี และเรายังมี ลูกชิ้นผสมลูกชิ้นหมูหัน
เอานี่ไงมีการ
กินแล้วเหมือนได้เหมือนกินหมูหัน
ออกมา ปิดโรงเรียนดิ ปิดโรงเรียนรอบหนึ่ง
ลูกชิ้นหมูหันครัวลุงลง
โอ้ยป๋า
ที่เกิดขึ้นได้เพราะว่าหมูหันขายไม่หมดเอาไปทำลูกชิ้น
มาดูเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวคุณนนท์เออ
ใช่ เราเอาหมูหันมาทำลูกชิ้นคิดดูกันแล้วกัน
อ่า
ลุงยังไม่หยุดขายอีกเหรอเนี่ย
หมูหันตัวละ ตัวละสองพันห้าหมูหันตัวละสองพันห้า
อ่า อ่า
เออ
อ่า
เอามาทำลูกชิ้นกินแล้วมีหนังแบบกรุบกรุบ
ใช่ อ่าทำไมถึงเอาหมูหันมาทำลูกชิ้น
เออ
เพราะว่าหมูหันขายไม่ดี
ขายไม่หมด
ลุงยังไม่มีใครไฟแดงเลยนะ
ฮะ
ลุงพูดไปเนี่ย
เราต้องมีกฎบ้างแหละก็มีกฎบ้างแหละ
อ่ามันต้องมีไลฟ์
เออถ่ายอยู่
ต้องมีคนไลฟ์บ้างล่ะ
สั่งได้ที่เดียวกัน ไลน์ แอท เจ อาร์ ห้าหกหกห้า
เออ
เหมือนเหมือนเว็บแทงมันนันบอลเหมือนกันนะ
หมูหันนะหมูหันเอาละ
หมูหัน ก่อนไปครัวลุงลงต้องโทรจองก่อน ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก แปด สี่ ศูนย์
แป๊บหนึ่ง
ถ้าไม่จองท่านจะไม่ได้กินหมูหัน
มาละมาละ
ขายของอีกแล้ว
ไม่แตกแป๊บนึงนะลุงนะ
อะไรนะหมายแจก
ดัง
ลง
อะ
มีเพื่อนมาแล้ว
ไหน
อยู่นี่ไง
อ่ะพร้อมยัง
โอเค
อ่ะลุย
อ่าสามสองหนึ่งมา อ่ะ
น้ำพริกหมู
อะไรมาอะไร
ยัง
หาย
อาลุง
ใครก่อนใครก่อน
อันนี้แหละภาพรวมเลย
อ่ารวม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 
ค่ะ
ภาพยนตร์
เอาไปเปิ้ลก่อนดีกว่า
อ่ะผู้จัดผู้จัดพี่เปิ้ลเรื่องนี้เป็นไงครับปวดหัวไหมคะ
ค่ะ โอ้โหเห็นสภาพไหมคะน่าจะปวดหัวไหม
จริงๆนะนึกว่าเป็นเเรื่องแรกเลยในการทำงานตลอดอาชีพวงนักแสดงของเล็ก
อืม
เออ
ที่เรื่องปวดหัวไม่ได้มาจากอุปสรรคการถ่ายหรือนักแสดงแต่มาจากผู้กำกับ
ใดๆเลย
ทำไมยังไง
เนี่ยดูสิขายของยังไม่หยุด
ผู้กำกับไม่ผู้กำกับก็ปวดหัวเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าต้องทำนู่นทำนี่
เนี่ยไม่ไม่จะแตกหมดแล้วเนี่ย
เออ
ไม่ทำต้องทำนู่นทำนี่แต่เมเปิลไม่ปวดหัวนะครับเพราะเมเปิลเนี่ยเวลาไปถึงกองก็จะนั่งถ่ายแต่ TikTok
ใคร ใครว่าล่ะ ช่วยโปรโมทไงคะไม่ใช่พูดเล่นก็ถามว่าเอ่อวุ่นวายไหมก็มันไม่ได้วุ่นวายแบบแบบมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็สนุกสนานเพราะว่าเรามีทีมเราใหญ่คนเยอะ
อ๋อช่วยโปรโมท
ค่ะ
ก็อาจจะต้องบริหารกันนิดนึง
เออทำไมเรื่องลุงลงมาลุงลงห่างหายใจกำกับภาพยนตร์ไปนานมาก
ทำไมเรื่องลุงลงก็ลุงลงเป็นแบบนี้ไงคะอ๋อไม่ใช่ คือแนวด้วยค่ะเรื่องของแนวเนี่ยมันเป็น comedy action พอเป็น comedy เนี่ยแน่นอนในประเทศไทยเนี่ยเป็นใครไปไม่ได้ต้องเป็นลุงลงเท่านั้น
ค่ะ เบอร์หนึ่งของไทย
ใช่
เอออ่ะ
ถ้าวันนั้นลอยแล้วเดี๋ยวกดกลับแป๊บนะ
ลุงยังไงยังไง
ลอยแล้ว
อ่ะเข้าเลยค่ะ
ก็คือเขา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 ให้พี่เจี๊ยบมามาหาลุง
อ่าไปจีบไปจีบ
จีบลุงสามทีนะ
อ่า
เหรอ
คือจริงแล้วลุงไม่ได้รับหนังทำหนังแล้ว
ค่ะ
สิบสองปีเพราะว่า
ให้พี่เจี๊ยบ
เอ่อเพราะว่าอะไร มีรายจ่ายต้องรับเล่นละครเล่นหนังถึงจะเงินดี
เออ
ถ้าเราทำหนังอย่างเดียวเราต้องหยุดงานหมดเลย
อืม
อ๋อ
ก็เลยเอ่อเงินไม่ดีได้แค่ค่าจ้างจาก
เออ
จากผู้กำกับจากนักแสดงในเรื่องนั้นๆ
อ่า
แต่ว่าตอนนี้เราไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วลูกก็โตแล้วไม่มีไม่มีผ่อนบ้านผ่อนรถแล้ว
เออ อ่า
เราก็เลยมาทำหนังได้หยุดงานทั้งหมดแล้วมาทำหนังได้
อ่า
แล้วก็เลยมารับของเมเปิลเพราะว่าเส้นเรื่องมันดี
อ่าเรื่องราวมันยังไงลุง
ค่ะ อืม
ขมวดให้ฟังหน่อยค่ะ
เส้นเรื่องเส้นเรื่องราวเอ่อเส้นเรื่องราวเอ่อพี่อเล็กครับเรื่องราวเรื่องนี้เป็นไงครับ
เล่าเล่าเล่าหน่อยค่ะ
อ่าเรื่องนี้เป็นยังไงพี่เล็ก
เรื่องราวเป็นไงคะ
เอ่อเรื่องราวก็มันเกิดจากผู้หญิงคนหนึ่งครับผมคือนางเอกของเรื่องก็คือน้อง
อืม อืมน้องกี้
กี้ก็คือน้องมินนั่นเองนะฮะคือเขา ทั้งตระกูลเขาอะตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าเขาเจอแต่ความเป็นเป็นตระกูลที่เหมือนโดนสาป
ใช่
แบบซวยมาทั้งชีวิตซวยมาทั้งตระกูลทีนี้ไปเจอหมอคนหนึ่ง
อืม อืม อืม
เขาบอกว่าให้เข้าโรงล้างซวยนอนโรงล้างซวยทีนี้
สะเดาะเคราะห์
มันมันดันแฟนตาซีตรงนี้ฮะ
เออ
ย้อนเวลากลับไปกี้เนี่ยย้อนเวลากลับไปอยู่ในร่างอาไถ่คือเป็นแบบคือคือมาร์ช
อ่า
กี้ไปกี้ไปอยู่ในร่างของ
มาร์ช
อาไถ่
อ่ะ
อ่า
ทีนี้มันก็ไปอยู่ในยุคของอังยีเมื่อก่อนครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบปีที่แล้วชุมชนคนจีนเมื่อหนึ่งร้อยยี่สิบปีที่
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า
แล้ว
เรื่องราวเกิดขึ้นตรงนั้น
อ่าทีนี้ก็เรื่องราวก็จะ เกิดขึ้นจากนั้นครับ
อ่าแล้วจบด้วยความว่า
จบถ้าเกิดบอกว่าตอนจบเป็นยังไงก็ไม่ต้องดูก็ได้ครับผม
ต้องดูต้องดู เอาเผื่อเฉลยไงอ่ะมาร์ชเปิดเรื่องมาตายเลยอะฮะ
ตายเลยตั้งแต่ต้นเรื่องแต่ว่าวิญญาณของกี้นี่แหละ
อืม
ตื่นขึ้นมาในร่างผมสิ่งที่กี้แล้วกี้ในร่างผมต้องทำเนี่ยก็คือว่าเขาต้องหาทางกลับ
เออ
กลับพยายามหาว่าทำไมต้นตระกูลเขาเนี่ย
เล็กเล็กพูดทำไมว่าถ้าถ้าเกิดว่ามารไม่มีเล็กเนี่ยไม่ได้เล่นเรื่องนี้
ซึ่งก็คือพี่อเล็ก
อ่า
เนี่ยถึงซวย
อ่า
มันก็เลยว่า
ผมนี่เป็นคน
เป็นสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้ต้องทำให้ได้เพื่อหาทางกลับแล้วก็ล้างซวย
ปลุกปั้นน้อง
อ่า
แต่พูดถึงเก่งมากนะคะมาร์ทเนี่ยเขาเก็บรายละเอียดของน้อง
detail ดีเลย
น้องกี้ detail ได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นท่าเสยผมเอยเปิ้ลเปิ้ลเห็นแล้วมันแบบเฮ้ยมันเก็บรายละเอียดท่าเดินเอยแบบ
ก็งั้นๆแหละครับ
เขาต้องเล่นเขาต้องเล่นให้เหมือนคนนี้
งั้น
ค่ะ
เออ
โดยก็วิธีการง่ายๆก็คือให้คนนี้เล่นก่อน
อ่า
อ่าเราเล่นตามอ๋
แล้วเอาวิดีโอมาให้คนนี้ก๊อปปี้
ใช่
มันก็ต้องเล่นให้เหมือนกันเป็นตัวเดียวกันน่ะ
แต่ก็มีใช้เวลาแบบนอกกองแบบพยายามก๊อปท่าลงไปถึงผมไปฝึกแบบให้ตีเก่งเท่าน้องมินด้วย
หรอ
ไม่มีไม่มี
พูดทำไมเนาะเออคุยเฉยๆเอออ่ะพี่มินล่ะค่ะน้องมินอันนี้เรื่องแรกไหมลูกหนังเรื่องแรกไหม เออ อ่าฮะเรื่องเรื่องนี้ยากไหม เออ มาช่วย แล้วอย่างเราจะต้องแบบว่าเขาเรียกว่าต้องละลายพฤติกรรมอะไรกับพี่มาร์คนะเพราะพี่มาร์คต้องเล่นเป็นเราสวมบทบาทอะไรอย่างเงี้ย
นี่คนนี้พาไปละลายพฤติกรรมค่ะ
พยายามละลายอยู่พยายามพาไปกินเอ่อกองถ่ายถ่ายที่กันครับ
เออ
แล้วก็พาไปกินอาหารป่ากันอยู่แต่ว่ามิ้นมามื้อเดียวก็ไม่มาร่วมโต๊ะ
เออ
อ่า
เออ เราไม่ถนัดอาหารป่า
น้องพูดเบาไม่ได้
เออเออกลัวเขานินทา
ไม่กลัวไม่กลัว
เอาจริงๆน้องไม่ถูกกับพี่อเล็ก
เออเราก็
มันก็ไม่ถูกมันก็ไม่ถูกกันเลย
หรอคือในกองนี้ไม่มี
แต่นี่คือการที่เวลามาอยู่ในนี้คือคุยกันคือการแสดง
อ่า
แต่จริงลึกๆมันไม่ชอบหน้ากัน
เออ
ปัดเลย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 
ก็คือเรื่องนี้จริงๆแล้วทำงานยากเพราะลุงจะต้องคอยห้ามทับในกองด้วย
สองคนนี้เขาจะมีเล่นกันอยู่ตลอดเวลาในขณะถ่ายก็เล่นไม่ถ่ายก็เล่นเล่นทุกตอนทุกเวลาเลย
เออ
ก็เหมือนจับปูใส่กระด้ง
อ่า
อืม
ซึ่งมันยากมากมีมีไม่รู้มันจะต่อยกันตอนไหน
อ่า
เพราะมันเล่นกันแรงมาก
เขามีเวลาขายหนังเนี่ยเขาต้องมีแต่บอกว่าเฮ้ยนักแสดงตั้งใจทำงานมากนี่ไปบอกว่านักแสดงเล่นกันทั้งวัน
มันเล่นกันทั้งวันเลยมันไม่มีเวลาที่จะไป
แต่พอเวลาทำงาน
เป็นยังไง
ก็เล่น
เออ
มันก็ยังเล่นกันอยู่
เล่นหนังเล่นเล่นการแสดง
เออ
เล่นนอกเรื่อง
เออบทมาอีกแบบเล่นอีกแบบ
บทไม่สนใจเลย
เออ
เออ
จนลุงต้องมานั่งคุยกับเขาสองคนเฮ้ยต้องสนใจบทนั่นแหละเขาถึงจะสนใจบท
แต่พอผลงานออกมา
เป็นไงคะ
ก็ยังเล่นกันอยู่
สรุปคนดูคนดูเขาจะอยากดูไหมลง
เออต้องยอมรับว่าเขาเก่งมาก
เอ
เขาเป็นนักแสดงที่เก่งมากๆอ่ะ
อ เก่งเรื่องการแสดง
ใช่
เล่นเล่นครับเขาเก่งเล่น
แล้ว
มึงไม่ต้องสอนให้กู
จะขายของแล้ว
คือบทยาวๆเนี่ยเขาเขาได้เลยอะไรเงี้ย
ชงน่าดู
เออ
ซึ่งแบบถ้าเป็นนักแสดงแบบว่าไม่ค่อยอ่านบทนี้ไม่ได้เลยเพราะบทบางบทมันยาวๆๆๆๆเลย
อ่า
พูดยาว
เออ
แต่แต่แต่ขอแนะนำให้ให้รู้ว่าเรื่องนี้
ค่ะ
เราเนรมิตเรืองเมืองห้าแยกเยาวราชเมื่อร้อยกว่าปีมาสร้างเมืองใหม่นะพี่เจี๊ยบให้พี่เจี๊ยบเล่าให้ฟังนิดนึง
เออไงคะพี่เจี๊ยบ
ใช่ค่ะ
เรื่องเรื่องเมือง
อ่า
คือพอภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยความที่พอเราย้อนไปต้นรัตนโกสินทร์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คนจีนมากับน้ำพี่ก็ต้องมองหา
อืม
location ที่มันเป็นน้ำ
อืม
น้ำซึ่งเป็นแทนเจ้าพระยาแล้วเราก็ไปสร้างเยาวราชกันที่นั่นเพื่อให้นักแสดงเชื่อว่าเมืองนะบรรยากาศเป็นอย่างนี้นะเขาก็จะได้อ๋อเออเออการแสดงก็จะได้ลื่นไหล
ใช่ เป็นอย่างนี้จริง
เชื่อไหมเชื่อไหมนักแสดง
เชื่อสนิทใจ
ๆเป็นไงเห็นวันแรกเป็นไงเข้าเข้าซีนเออเข้า
เห็นมาแล้ว
เพราะ
กอง
วันแรกเป็นห้าแยกเยาวราชสองคนนี้พอไปถึงปั๊บ
ไม่ให้คนอื่นไม่ให้คนอื่นพูดเลย
พอไปถึงปั๊บแม่งก็เล่นกัน
เออ
ไม่พอไปถึงอ่ะผมเลยหาเลยว่า
ถ่ายรูป
เออ
ก๋วยจั๊บอยู่ไหน
เออ
คือมันให้ feel แบบเยาวราชขนาดนั้นอ่ะ
ขนาดนั้นเลย
เออ
พี่อเล็กเดินตามหาอะไร
เออ
ฮะเกาลัก
เออ อ่าโรงหาอยากให้คนไทยเข้าไปดูอะไรในโรงคะไปไปเสพอะไร
เออ
คือ
ในโรง
คืออยากให้คนไทยเข้าไปสนุกกับหนังรูปแบบแบบนี้ซึ่งไม่ซ้ำแบบไทย
อืม
เออ
ซึ่งไม่มีแบบว่าเรื่องนี้กูเคยดูแล้วเรื่องนี้กูเคยเห็นแบบนี้แล้วอะไรเงี้ยลุงลุงลองรับประกันได้แล้วท่านจะสนุกไปกับหนังเส้นเรื่อง
เออ
หนังตลกไม่จำเป็นที่จะต้องใส่มุกจะตลกอยู่ตลอดเวลา
อ่า
เรื่องนี้บางเรื่อง
เป็นหนังตลกที่ไม่ตลก
ซีเรียสบาง สำคัญที่เส้นเรื่อง
มันมี
เออ
มีครบทุกรสไม่ใช่ว่าเรื่องนี้มันต้องเป็นหนังตลกที่หัวเราะอยู่ตลอดเวลาเราใส่มุกตลกแทบทุกฉากไม่ได้
อ่าเดี๋ยวมันเลี่ยน
เพราะว่าเดี๋ยวจะทำลายเส้นเรื่องซะเส้นเรื่องสำคัญมาก
อืม
อ่า
ค่ะ
อยากให้ไปดูกันและรีวิวให้กับลุงด้วย
ถ้าเรานิยามเรื่องนี้ไชน่าทาวน์ชะช่าเนี่ยคือเป็นหนังตลกติดเล่น
ใช่ค่ะ ไม่ไม่
ปั่นปั่น
กูพูดเล่น ไม่ตลกติดเล่น
เออก็
ไม่ไม่ไม่
นี่พูดเล่นเนี่ยเขาเขาชอบเล่นกันเท่านั้นเองแต่เวลาทำงานเขาทำงานจริงจัง
เออ เออ เออ
เออเขาสองคนเนี่ยเขามีถามลุงอยู่ตลอดเวลาถ้าลุงถ้าลุงไม่ทำการบ้านมาลุงเสร็จมาเลยนะ
ว่า เออ
เออ
เหตุผลทำไมผมถึงต้องเดินไปตรงนี้
แบบนี้อย่างนั้นอย่าง
นี่
ทำไมผมจึงต้องพูดคำนี้สองคนนี้เขาจะถามลุงอยู่ตลอดเวลา
นี้เออ เออ
เออ
ถ้าลุงตอบเขาไม่ได้แปลว่าลุงเป็นผู้กำกับที่ง่อยแดก
ใช่ค่ะ
อ๋
เลย
ไม่ทำการบ้าน
ไม่ทำการบ้าน
อ แล้วลุงตอบได้ไหมคะ
ตอบได้หมดเลยถามว่าจริงไหมจริงไหมอ่ะพูดตามความจริง จริงไหมเฮ้ย
ได้ ได้ดูคำตอบได้ดูคำถามเลยครับ
เออ เออ
อ่าโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะฝากพี่ๆด้วยนะคะฝากด้วยค่ะ
ฝากด้วยครับไชน่าทาวน์ ชะช่า สิบแปดมกราคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับผม
ใช่ค่ะฝากด้วยนะคะทุกคนฝากด้วยค่ะ
สิบแปดมกราคมนี้ ฝากด้วย
อินเสิร์ตอ่ะขยับ
Welcome to Star Society.